เอาละครับสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีแห่งความสุขกับช่วงเจ้าแม่สายโพสต์ครับซึ่งเราก็เดินทางมาถึงเดือนธันวาคมปี 2563 แล้วถ้าใครไม่ได้ดูของเดือนพฤศจิกายนปี 2563 ก็คลิกที่ตัวไอได้เลยครับ วันนี้ก็กลับมาในเจ้าแม่สายโพสต์ CGM48 ประจำเดือนธันวาคมปี 2563 ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมปี 2563 หลังเวลา 18 นาฬิกาจนถึงวันที่ 12 มกราคม ปี 2564 ก่อนเวลา 18 นาฬิกาครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยว่าใครใน CGM48 จะโพสต์เยอะที่สุดประจำเดือนธันวาคมปี 2563 เรามาเริ่มกันที่ member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 1 โพสต์ เธอคือ ไข่หวานครับ อันดับต่อไปครับกับ member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 9 โพสต์ เธอคือ มีนครับ ลำดับต่อไปครับกับ member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 13 โพสต์ เธอคือ ฟอร์จูนครับ อันดับต่อไปครับกับ member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 14 โพสต์ เธอคือ ปริมะครับ และ member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 15 โพสต์ เธอคือ เคียร่าและปีโป้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับกับอันดับที่ 12 ถึงอันดับที่ 6 ว่าจะมีใครบ้างและเธอโพสต์ไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ และนี่คืออันดับที่ 12 ถึงอันดับที่ 6 ของ CGM48 ประจำเดือนธันวาคมปี 2563 นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกับ 5 อันดับสุดท้ายเลยครับกับอันดับที่ 5 Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 24 โพสต์ เธอคือคณิงครับ อันดับที่ 4 Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 25 โพสต์ เธอคือเจดาครับ อันดับที่ 3 Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 26 โพสต์ เธอคือ JJ ครับ อันดับที่ 2 Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด 27 โพสต์ เธอคือ ลาตินครับ และอันดับที่ 1 ของเรากับ Member CGM48 ที่โพสต์เยอะที่สุดประจำเดือนธันวาคมปี 2563 ซึ่งเธอโพสต์ไปทั้งหมด 28 โพสต์ เธอคือ นิชาครับ และนี่ก็คือเจ้าแม่สายโพสต์ CGM48 ประจำเดือนธันวาคมปี 2563 นะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าในเดือนมกราคมปี 2564 ใครจะโพสต์เยอะที่สุด คอมเมนต์บอกเราไว้ข้างล่างได้เลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และถ้าคุณอยากรู้ว่าใครจะโพสต์เยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก่อนใคร ทำไมไม่ลองกด Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเจ้าแม่สายโพสต์ CGM48 ตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ